สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะให้จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะก่อนอื่นอาจารย์ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่านช่วยเปิดทางให้อาจารย์พยากรณ์ทำนายทายทักดวงชะตาของชาวมังกรได้แม่นยำชัดเจนนะคะเริ่มต้นที่พลังงานไพ่ Oracle ชุดแสงสุขนะคะ ไพ่ประจำตัวท่านค่ะท่านได้ไพ่โอ้โหขึ้นมาก็เด่นมากเลยนะคะหมายเลขเจ็ดสิบหกนะคะเป็นภาพ victory เลยนะคะชัยชนะความสำเร็จ ไม่ว่าท่านจะไปแข่งขันอะไรหรือทำธุรกิจทำงานอะไรก็ตามท่านเป็น number one อย่างแน่นอนนะคะและอาจจะมีเกณฑ์ซื้อ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านก็ได้ด้วยไพ่นี้เป็นข่าวดีนะคะ ในเรื่องงานเรื่องการงานการธุรกิจของท่านเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งถูกโปรโมทโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ในตำแหน่งไพ่ใบถัดไปนะคะ ตำแหน่งการเงินจะแปลว่าท่าน มีลู่ทางหรือการมองลู่ทางการทำมาหากินนะคะเฉลียวฉลาดนะคะบางทีเนี่ยการที่เราดูคนอื่นบ้าง นะคะว่าเขาทำอะไรยังไงมันก็อาจจะต่อยอดไอเดียของเราก็ได้นะคะหรืออาจจะแปลว่ามีลูกค้าเนี่ย เข้ามาแบบมองธุรกิจของท่านหรือมองงานของท่านมองสินค้าของท่านเพื่อที่จะเข้ามาเลือกจับจ่ายใช้สอยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พลังงานของไพ่บอกแบบนั้นนะ ในตำแหน่งถัดไปนะเป็นการคอนแทคการติดต่อไพ่ใบนี้จะมองถึงการที่ท่านใช้ความเด็ดขาด อ่าความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกอย่าแปลไปในทางเสียนะ อ่ามันคือพลังงานที่เรากล้าที่จะทำอะไร ด้วยตัวเราเองแต่ท่านจะเป็นคนกล้าที่มีสติปัญญา นะมีความรอบคอบเนี่ยอย่างดูไพ่อย่างเงี้ย อ่านะคะเราจะดูทางหนีทีไล่หรือดูอะไรที่มันเป็นผลได้ผลเสีย มีความสุ่มเสี่ยงไหมท่านก็จะไม่ทำนะ ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะไพ่ใบนี้อาจารย์มองว่าแน่นอนแหละตำแหน่งบ้านเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีการปรับปรุงอาจารย์มองงั้นนะ มีการปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกหักเสียหายการ พังทลายอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย นะคะประมาณนั้นที่มองเห็นนะคะอาจารย์มองลึกๆในภาพนะ โอเคในตำแหน่งถัดไปนะคะ ในตำแหน่งลูกน้องบริวารท่านอาจจะเจอลูกน้องบางคนที่ ทำงานแล้วไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ทุ่มเทเต็มที่หรือมีอะไรปกปิดซ่อนเร้น ท่านจะไปตรวจค้นเจอหรือเจอโดยบังเอิญก็ได้นะเราก็จะเห็นข้อบกพร่องของลูกน้องว่าทำงานแบบไหนอะไรยังไงท่านก็อาจจะมีการอบรมตักเตือนเขาไปประมาณนั้นก็ได้อาจารย์มองประมาณนั้นนะเมื่อเราเห็นปัญหาแล้วเราก็จะรู้วิธีการแก้ปัญหาในเรื่องการบริหารจัดการในเรื่องของลูกน้องบริวารนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งศัตรูนะคะโอ้อันนี้ต้องระวังนะคะถ้าท่านเคยมีปัญหากับใครเนี่ย ต้องระวังว่า เขายังมีคิดไม่ดีกับเราอยู่นะคะแต่นั่นแหละ อ่ามันมีแสงสว่างสาดแสงลงมาอยู่อาจารย์มองว่าถึงยังไงท่านก็มีทางออกทางแก้ปัญหา ใครคิดร้ายก็จะไม่ได้กล้าทำอะไรแบบ แบบโจ่งแจ้งหรืออะไรขนาดนั้นนะเพราะมันเหมือนว่าเขาอะ เอ่อพยายามนะที่จะสกัดกั้นหรือ สกัดกั้นในเรื่องของการเติบโตของท่านในเรื่องการงานการธุรกิจนะคะแต่ด้วยที่ว่าท่านเป็นคนมีไหวพริบมองการไกลและยังมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานแฝง energy ดีๆสาดแสงลงมาถูกตัวท่านที่สามารถที่จะหลุดพ้นกับปัญหาอาจารย์มองว่าในโลกใบนี้มันไม่มีใครหวังดีกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะไม่ว่าจะทำอะไรต้องมองให้ลึกรู้ให้จริงกับคนที่เข้ามาว่าแอบแฝงในแง่ของ ผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าคิดยังไงกับเราเราจะเพียงพล้ำอะไรหรือเปล่าอาจารย์เชื่อว่าคุณน่ะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาได้ไม่งั้นไพ่ประจำตัวท่านไม่ขึ้นไพ่ victory นะคะโอเคในตำแหน่งคู่ครองคนรักค่ะนะคะ อ่าไพ่ใบนี้เขาก็เป็นคู่ท่านน่ะเป็นภาพการสวมกุญแจ อ่าระหว่างคนสองคนอยู่ด้วยกันนะเขาก็จะบอกเลยคนนี้เขาไม่ปล่อยมือท่านหรอกนะคะเขาล็อกไว้แล้วอะไรประมาณนี้ระหว่างท่านกับเขาผูกพันและรักกันตลอดไปนั่นเองนะคะ ในไพ่ตำแหน่งสุภาพระวังเลือดระบบเลือดหัวใจนะโดยเฉพาะคนสูงวัยต้องระวัง หรือแม้กระทั่งคนที่ ไม่ได้สูงวัยก็ต้องระวังแต่ไม่ได้แปลว่าเด็กๆนะ อาจจะอายุสามสิบกว่าขึ้นไประวังน้ำหนักระวัง น้ำหนักเยอะแล้วอาจจะมีปัญหาระบบเลือดนะคะระบบหัวใจได้ด้วยเหมือนกันไพ่ขึ้นเตือนแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นแบบรุนแรงนะคะแค่เราต้อง ดูแลเรื่องของสุขภาพเรื่องของร่างกายหน่อยก็แล้วกันนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนยัง support นะ ยังมีงานป้อนให้คุณยังมีโอกาสที่เติบโตในสายงานนะคะ ในตำแหน่ง การงานนะคะในตำแหน่งการงานโอ้โหอาจารย์ว่า งานของท่านนี่มีคู่แข่งเยอะ มีคนอิจฉาตาร้อนมีคนไม่หวังดีเหมือนกันนะ อืมท่านก็ต้องดูดีๆนั่นแหละค่ะเหมือนไพ่ใบนี้แหละอาจารย์มองนะเรื่องงานมันอาจจะมีคู่แข่งมีใครที่พยายามที่จะ อืมสร้างภาพกับท่านนะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะคะอันนี้ระวังให้มากๆแต่อาจารย์คิดว่าท่านน่าจะเตรียมความพร้อมหรือรู้ตัวพอสมควรแหละว่าใครไม่หวังดีใครคิดดีใครคิดร้ายอะไรประมาณนี้ท่าน น่าจะระมัดระวังตัวเองพอสมควรแหละนะคะ อ่าอย่างน้อยเราก็เห็นแหละนางฟ้า ประทานพรความสำเร็จให้ท่านนะหมายเลขเจ็ดสิบห้าตำแหน่งโชคลาภ ท่านอาจจะมีลาภลอยลาภฟุกๆได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอยู่เวลาเจอปัญหาอะไรจะยัง ก้าวข้ามผ่านปัญหาตำแหน่งสรุปมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนหนุน มีคนหนุนดวงผู้ใหญ่หนุนดวงคนรักหนุนดวงท่านอยู่เกื้อกูลท่านอยู่ก็ได้ท่านจึงจะก้าวข้ามปัญหาได้เพราะมีคนสนับสนุนนั่นเองนะคะโอเคต่อด้วยความรักคนมีคู่นะคะ ความรักคนมีคู่ชาวมังกรนะคะขอฟังชาวมังกรก่อนพลังงานท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่ขึ้น The Emperor เด็กถือดาบนะคะ พลังงานตัวท่านดีนะคะ เป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็งความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมี power มีอำนาจ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกการเอ่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไอเดียความคิดของท่านเนี่ยนะคะท่านมีเยอะมากๆโดยเฉพาะเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองเนาะรายได้ผลประโยชน์ท่านวางแผนแบบ อืมอย่างดีเลยอะค่ะเพราะมีไพ่เดอะซันและเป็นสิ่งที่คำว่าเดอะฟูลทำแล้วมีความสุขนะถ้ามองเรื่องการงานอาจารย์มองนั้นท่านจะสามารถหนึ่งไปทำงานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ มีชื่อเสียงเกิดขึ้นได้นะแล้วก็ทำอะไรก็ตามท่านทำเพราะท่านมีความสุขที่จะทำด้วยนะไม่ได้ทำเพื่อ เพื่อเงินอย่างเดียวหรือเพื่อความ มั่นคงอะไรอย่างเดียวแต่ ท่านทำอะไรด้วยใจรักและด้วย ความพึงพอใจของตัวเองอาจารย์เห็นไพ่เดอะฟูลชุดนี้แบบ ดูร่าเริงสนุกสนานบ้าง มากๆเลยนะคะโอเคถ้ามองในเรื่องของความรักนะคะอาจารย์มองว่า ยังมั่นคงต่อกันอยู่นะเพราะมีไพ่สี่เหรียญไพ่กอดเหรียญไว้ มีภาพบ้านอยู่ด้านหลังนะคะคือความมั่นคงไม่ว่าเขาคนนั้นที่ดิวกับท่านอยู่คุยกันอยู่จะเป็นคนทางไกล อยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีตำแหน่งมีอิทธิพลในสังคม ท่านกับเขาก็ยังเหมือนรักกันอยู่นะคะแค่ อืมท่านก็เป็นคนรักอิสระแหละนะคะชาวมังกรท่านไม่ชอบ อะไรที่อวดอ้างอวดเบ่งอะไรไม่ใช่ท่านอะชิวๆสบาย ความรักท่านก็ไม่ได้ไป บังคับหรือไปกดดันกับคนรักนะ อืมท่านให้อิสระอาจารย์มองชาวมังกรเป็นงั้นนะ ดูเขาบ้างค่ะ ตัวคนคนนั้นเขาก็มีเป้าหมายในชีวิตในเรื่องของงานมาก ทุ่มเทในเรื่องของงานอยากจะทำอะไรบางอย่างที่จะ ให้มันเติบโตและมีความสุขนะคะแล้วก็วางแผนที่จะ เอ่อถ้าท่านยังไม่มั่นหมายแต่งงานวางแผนจะเป็นครอบครัวมั่นหมายแต่งงานแต่ถ้าท่านเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วเขาก็คนนี้อาจจะวางแผนถึงอนาคตในเรื่องของความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วจะเหมือนกับบั้นปลายชีวิตอยู่กับท่านแบบ ชิวๆสะดวกสบายไม่ต้องลำบากตากตำอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบว่าถ้าอายุมากแล้วยังจะต้องมาตากตำทำงานเป็น อะไรอ่ะ อืม แบบหนักมากอ่ะอืมนะคะหมุนตัวแทบไม่ทันงานมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยงานล้นมือเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น อาจารย์มองคนนี้เขาเหมือนมีเป้าหมายในชีวิตหมายเลขสี่ดาบชุดนี้ไม่ได้นิ่งนะไม่ไม่เหมือนไรเดอร์เวทนะ ภาพคนนั่งบนเรือแล้วยิงธนูมีเป้าหมายเพราะนั้นคนคนนี้เขามีเป้าหมายในชีวิต เขาทำอะไรเขาวางแผนล่วงหน้าและไม่ทำแค่เพื่อตัวเขาเองเขามองทำเพื่อคนรอบข้างด้วยเพื่อคุณเพื่อครอบครัวพ่อแม่เขาด้วยอะไรแบบเขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะ เป็นคนแบบ อืมตรงไปตรงมาด้วยนะเป็นคนเข้มแข็งเป็นคน สู้ชีวิตน่ะบอกเลยสองดาบกับห้าไม้เท้าชุดนี้ชอบการแข่งขันเนาะเขาเป็นอย่างนั้นเลย และถ้าความรักเนี่ยบอกเลยว่าเขามีเป้าหมายคือท่านเขาก็หยุดอยู่ที่ท่าน นะไม่มีใครมาแย่งท่านไปจากเขาได้หรอกเพราะเขาจะรักและห่วงท่านมากๆเป็นแบบนั้น เอ่อถ้าเขาอยู่ทางไกลเขาจะเดินทางมาหาท่านนะทำแล้วโอ้โหมาดูแลมาปกป้องมาโอบอุ้มท่านน่ะให้เงินให้ทอง support นะ เขาทุ่มเทกับท่านมากๆอืมเนี่ยค่ะเขาพยายามที่จะ balance ความรักให้มั่นคงนะไม่อยากเสียท่านไปหรอกอยู่ไกลแค่ไหน อย่างน้อยนะ เดือนละครั้งสองเดือนครั้งเขาก็ต้องมาเท่าถ้าเขาอยู่ทางไกล แต่ถ้าเขาอยู่ทางใกล้อาจารย์จะมองเขาคิดถึงท่านมากจะมาหาท่านบ่อยๆเลย นะเป็นเกณฑ์ที่จะได้เจอเจอกันเนี่ยเป็นภาพคนไปเล่นแถวชายหาดนะไม่รู้แหละท่านอาจจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้สองต่อสองมีความสุขด้วยกันนะไพ่จะบอกอย่างนั้นเลยท่านจะมีความสุขเพราะคนนี้คือคู่ที่จักรวาลส่งมาให้เขาว่าได้นะคุณดูไพ่เดอะซันดีดูไพ่สี่เหรียญสีไม้เท้าแล้วก็ Temperance เป็นไพ่แห่งความสุขจริงๆ โอเคเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อต่อท่านนะคะ ความรู้สึกของคนนี้ที่มีต่อชาวมังกรเขาอยากบอกอะไร เขาบอกว่าสำหรับตัวเขาแล้วเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่อง เขาพร้อมที่จะดูแล support ช่วยเหลือท่านและการอยู่ด้วยกันแบบ โรแมนติกมากๆ มีความรักมีความอบอุ่น ดูแลเป็นไปแบบ เหมือนไม่เสแสร้งมันเป็นไปแบบโดยใจโดยใจโดยความรู้สึกที่แท้จริง และเขาก็บอกเลยว่าตัวท่านน่ะนะคะ คือ soulmate ของเขาเป็นคนที่เหมือนกับเขาขอมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้นะไพ่ขึ้น calling in your soulmate นะก่อนเจอท่านนะเขาอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วเจอท่านเขาก็เลยยิ่งปักใจและมั่นใจว่าท่านคือคนที่ จักรวาลเลือกให้พระเจ้าเลือกให้ก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ จริงใจแล้วก็คุยได้ทุกเรื่องกับเขานะเขาจะไม่มีการแบบอืม เอ่อเขาเรียกมีระยะห่างหรือมี อะไรที่มัน โลกส่วนตัวแล้วท่านเข้าไม่ถึงไม่ใช่นะ ท่านเข้าถึงเขาได้ทุกเรื่องนี่คือคนคนนี้นะคะที่อยากจะบอกโอเคต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะ ไพ่สองเหรียญค่ะ เจ็ดไม้ อืมคนโสดกำลังมีความพยายามในเรื่องของ เอ่อเรื่องของงานก็ได้อาจารย์มองพยายามที่จะเหมือนผลักดันตัวเองไปข้างหน้าเพื่อความสำเร็จมีความมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะแปดถ้วยการเดินขึ้นไปบนยอดเขา เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านทำอะไรท่านมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย หนึ่งเหรียญโชคลาภลาภลอยอืมมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่ๆไม่ว่าจะโชคจากเรื่องของฟุกๆแล้วก็โชคเรื่องความทุ่มเทของท่านที่มีความเพียรเจ็ดไม้เนี่ยคือดาวพระเสาร์เลยนะเพียรพยายามแล้วไพ่ขยายแปดถ้วยก็เป็นสิ่งที่เรากำลังขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตเพราะว่าเห็นดวงอาทิตย์ไหมคะเพราะนั้นแต่ละชุดจะแปลไม่เหมือนกันเนาะไพ่เนาะดูจากหน้าไพ่จะแปลคนละเรื่องเลยนะคะกับชุดไรเดอร์เวทอาจารย์บอกก่อนนะเพราะฉะนั้นดวงที่เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยดวงคนโสดจึงเป็นดวงที่จะปังในเรื่องของการงานการเงินความสำเร็จแบบนั้นได้เลยส่วนเรื่องของความรักเนี่ย อาจารย์มองว่าอดีตคุณเจ็บปวดกับมันมากๆจนคุณคิดว่าคุณ ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักใหม่ๆสักเท่าไหร่หรอกดูน่าจะ ไปให้ความสำคัญกับการสร้างตัวเองให้มั่นคงให้มีเงินให้ร่ำรวยให้โดดเด่นในสังคมให้ได้มากกว่า นะคะ อ่าแล้วจะมีใครเข้ามาแล้ว อืมชนะใจท่านบ้างไหมเนี่ยท่านยังปิดกั้นอยู่เลยอ่ะ Page of Swords มีคนเข้ามานะพอเป็นแปดดาบ ห้าเหรียญก็ยังมองว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวอะไรกับใครสักเท่าไหร่หรอก นะยังมีความรู้สึกมุ่งมั่นจริงๆกับความสำเร็จชัดเจนกับชีวิตในเรื่อง ของ การเติบโต ฐานะความเป็นอยู่มากที่สุดมากกว่าความรักนะ อาจารย์ก็แปลตามหน้าไพ่เนาะเหมือนท่านยังไม่เปิดเต็มที่อ่ะคนโสดเหมือนท่านไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสำเร็จน่ะ อืมถ้าไม่ผ่านตรงจุดนี้ก่อนไม่อยากมีใครให้มาปวด ปวดใจปวดสมองเอาอะไรก็ว่าไปแบบนั้นเลย Emperor นะคะเพราะฉะนั้นท่านจะตั้งความหวังสเปคในเรื่องของคนรักไว้ค่อนข้าง ใหญ่มากหนึ่งต้องมีชื่อเสียงต้องฐานะดีต้องร่ำรวยต้องรักท่านจริง เออนะคะต้องโสดต้องไม่มีพันธะผูกพันอะไรทั้งสิ้นนะ อ่า อาจจะเคยผ่านการมีคู่ก่อนได้เน็ตนะแต่จะต้องไม่คลาคาซังเนี่ยอย่ามาบอกว่าเออยังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้นี่โอ้คนโสดคุณจะไม่ไม่ให้ค่ากับคนแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นสเปคคุณสูงมากนะคะ อาจารย์จึงเนี่ยแหละจึงมองว่า ปักนี้คนโสดน่าจะเปิดใจยากอยู่เพราะเลือกเยอะด้วย นะคะการเลือกเยอะก็เป็นสิ่งที่ดีจะทำให้เราไม่ต้องมาเสียใจและผิดหวังนั่นเองก็โฟกัสกับการงานของท่านได้เพราะช่วงปักนี้ท่านจะโดดเด่น ในเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ที่เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะโอเคขอไพ่เพิ่มค่ะ เอ่อก็อาจจะมองว่าถ้ามีใครเข้ามาท่านก็อยากที่จะให้ ให้เขามีเวลาให้ท่านจริงๆอืมนะคะและเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับท่านมากให้อิสระเพราะท่านจะไม่ชอบคือรักอะรักได้แต่อย่ามาขีดเส้นชีวิตนะ อาจารย์มองลักษณะไพ่น่าจะบอกท่านแบบนั้น และ เวลาเจอปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะปกป้องดูแลท่านด้วยนะคะนี่ก็คือ ในแง่แนวคิดของคนโสดนะที่เป็นแนวทางของการดำเนินชีวิตของท่านเลยนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทั้งคนโสดคนมีคู่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ